สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ขอเสนอวิธีการพับเหรียญโปรยทานค่ะ เป็นทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบที่เห็นนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นเบอร์2 4เส้นค่ะ ความยาว 22 นิ้วนะคะ ด้านสั้นพับอยู่ที่ 5 นิ้วค่ะ จะแยกเป็น2สีนะคะ สีแดงกับสีเขียวค่ะ อย่างละ2เส้น มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นเส้นสั้นอยู่ข้างหน้าทุกอันนะคะ หยิบสีแดงมา1เส้น คล้องด้วยริบบิ้นสีเขียวค่ะ และริบบิ้นเส้นที่3นะคะ ใช้ริบบิ้นสีแดงค่ะ คล้องกับริบบิ้นเส้นที่2นะคะ และเอาริบบิ้นเส้นสุดท้ายสีเขียวนะคะ สอดเข้ากับริบบิ้นเส้นที่1สีแดงนะคะ แล้วก็เอาคล้อง กับริบบิ้นเส้นที่3สีแดงเช่นกันค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หรือเราเรียกว่าฐาน4นะคะ แล้วเราก็เอาเหรียญมาวางตรงกลาง1เหรียญค่ะ แล้วเราก็เอาเส้นด้านสั้นนะคะ ด้านบนทับลงข้างล่างค่ะ ด้านขวาทับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างทับขึ้นข้างบนค่ะ ด้านซ้ายสอดกับริบบิ้นเส้นสีแดงมาทางด้านขวานะคะ เป็นการล็อกเหรียญล็อกริบบิ้นค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบที่เห็นนี่ปุ๊บ เราจับเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะทำริบบิ้นให้แน่นขึ้นนะคะ โดยเอาเส้นสั้นนะคะ เส้นบนสอดลงด้านล่างค่ะ เส้นขวานะคะ สอดมาทางด้านซ้าย เส้นล่างสอดขึ้นข้างบน เส้นซ้ายสอดมาทางด้านขวานะคะ แล้วเราก็จับให้กระชับค่ะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็จะหงายกลับมา อีกด้านหนึ่งนะคะ โดยเส้นยาวจะอยู่ข้างหน้านะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจับเส้นสีแดงโค้งลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วให้ปลายหันไปทางด้านซ้ายค่ะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ เราก็ดึง เอาปลายมาสอด ใต้เส้นสีแดงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงตรงๆเลยนะคะ เราได้มุมที่1แบบนี้ค่ะ มุมที่2นะคะ สีเขียว ตีโค้งลงมาแบบนี้ เอาปลายหันไปทางด้านซ้าย แบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายสอดเข้ากับริบบิ้นสีเขียวตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึง อันนี้นะคะ มุมที่2แล้ว ถัดมามุมที่3โค้งริบบิ้นมาแบบนี้ หันปลาย มาทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ เอาปลายสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปข้างใต้ แล้วดึง มุมที่3นะคะ มุมสุดท้ายสีเขียว เราก็ตีโค้งริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ปลายหันมาทางด้านซ้าย แบบนี้ แล้วเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ใต้สีเขียว แล้วเราก็ดึงปลายเลยค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้ครบทั้ง4มุมแล้วนะคะ เมื่อเราได้4มุมนะคะ เราจะทำเกสรตรงกลางตรงนี้ค่ะ นะคะ โดยเราจะจับทีละเส้นนะคะ ไล่ไปทางขวา อันนี้เส้นที่1นะคะ แล้วเส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นะคะ ทับเส้นที่2นะคะ เอาเส้นที่4นะคะ ทับเส้นที่3ค่ะ จะอยู่ในมือแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับแบบนี้ค่ะ ฐานด้านล่างหมุนไปทางซ้าย ที่จับมือด้านบนหมุนไปทางขวานะคะ เราก็หมุนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ หมุนไปทางขวา ฐานด้านล่างหมุนไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็วนประมาณรอบหรือ2รอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เกสรตรงกลางแบบนี้นะคะ เราก็จับกดเกสรตรงกลางไว้นะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะทำกลีบดอกชั้นแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ โดยเราจับไว้อย่างนี้ เราเอาเส้นหลังสุดนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ จับขึ้นมาค่ะ ส่วนเส้นอื่นเราก็ล็อกไว้ก่อนนะคะ จับบิดไปข้างหลัง แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาปลายนะคะ เอาปลายสอดลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึง นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบดอก1ดอกแล้วนะคะ1ข้างอะค่ะ เราจะทำครบทั้ง4เส้นนะคะ แล้วก็หมุนมาให้เข้ามุมถัดไปนะคะ อันนี้ริบบิ้นด้านนอกสุดนะคะ แบบนี้ บิดริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ อันนี้เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ บิดริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ แบบนี้ให้ปลายออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลายสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ เส้นที่3เส้นสุดท้ายนะคะ บิดริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วปลายสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แล้วดึง เรากะให้กลีบดอกสวยงามนะคะ ประมาณให้เสมอๆกัน นี่ค่ะ เราก็จะได้ตัวกลีบดอกชั้นแรกเป็นทรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำชั้นที่2ต่อค่ะ โดยเราจับริบบิ้นนะคะ คว่ำมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับตรงนี้ไว้นะคะ จับตรงนี้ไว้ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นมาแบบนี้ สอดเข้ากับกลีบดอกชั้นแรกค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ สอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วตีโค้งมาทางด้านขวานะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จับไว้ก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็ตีโค้งมาแบบนี้ค่ะ เอาปลายสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ เราได้ชั้นแรกแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ เราทำหมดทั้งหมดเลยนะคะ 4ด้าน พลิกริบบิ้นคว่ำมาข้างหน้าแบบนี้ จับไว้อย่างนี้ ตีโค้งกลับมาแบบนี้นะคะ เอาปลายสอดเข้าตรงกลีบดอกแบบนี้ แล้วดึง ดึงเลยนะคะ ตีโค้งกลับมาฝั่งนี้ค่ะ แล้วจับไว้นะคะ แล้วก็คว่ำปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วสอดเข้าใต้ช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเลยนะคะ ได้ชั้นที่2นะคะ ถัดมามุมถัดมาทำเหมือนกัน พลิกริบบิ้นคว่ำมาข้างหน้าแบบนี้ จับไว้ ตีโค้งริบบิ้นมาแบบนี้ เอาปลายสอดเข้าช่องตรงนี้ แล้วก็ดึงเลยนะคะ ดึงเสร็จ หงายริบบิ้นกลับมาฝั่งนี้ แล้วตรงนี้จับไว้ ตีโค้งมาแบบนี้ ปลายสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลย นี่ค่ะ อันนี้มุมที่3มุมสุดท้ายนะคะ พลิกริบบิ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ จับไว้ ตีโค้งกลับมาแบบนี้ นะคะ สอดเข้ากับ ริบบิ้นกลีบริบบิ้นชั้นแรกนะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้ค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็ตีโค้งกลับมาค่ะ แบบนี้ นะคะ แล้วปลายสอดมาแบบนี้ โค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วปลายสอดเข้าใต้ตรงนี้ ดันนะคะ ปลายก็จะออกด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำครบทั้ง3มุมนะ4มุมค่ะทำครบทั้ง4มุม เราจะทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็คว่ำเหมือนเดิมเลยค่ะทำแบบชั้นที่2เลย คว่ำริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ พลิกปลายมาแบบนี้ค่ะ เอาปลายสอด แต่อันนี้เราจะสอดเข้าช่องล่างสุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ หงายริบบิ้นมาแบบนี้ คว่ำริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงๆเลยค่ะ ข้างใต้สุด ริบบิ้นก็จะมาออกฝั่งนี้ นะคะ อันนี้มุมที่3นะคะ คว่ำริบบิ้นมาข้างหน้า งอริบบิ้นมาข้างหน้าอีกทีหนึ่งแบบนี้ แล้วสอดเข้าไปกับกลีบดอก ชั้นล่างสุดนะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็หงายขึ้นแบบนี้ จับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลงแบบนี้ เอาปลายสอดเข้าใต้นี้ค่ะ ริบบิ้นก็จะมาออกด้านหลังนี้นะคะ อันนี้ได้ชั้นที่3แล้วนะคะ ฝั่งนี้ อันถัดมาอันนี้นะคะ คว่ำริบบิ้นมาข้างหน้า แบบนี้นะคะ ตีโค้งมาแบบนี้ เอาปลายสอดเข้ากับกลีบดอกชั้นล่างสุด แล้วก็ดึงนะคะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ คว่ำลงแบบนี้ เอาปลายสอดเข้าใต้ล่างสุดนะคะ ของกลีบดอก ริบบิ้นก็จะโผล่มาฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ทำมุมถัดมาค่ะ เหมือนเดิม คว่ำริบบิ้นมาข้างหน้า หงายกลับมาฝั่งซ้าย เอาปลายสอดเข้ากับกลีบดอก ล่างสุดนะคะ แล้วก็ดึง นะคะ ดึงแบบนี้ หงายกลับมาอย่างนี้ คว่ำริบบิ้นลงให้ปลายออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายสอดเข้าใต้ข้างล่างสุดค่ะ แล้วก็ดันนะคะ นี่นะคะ ปลายก็จะออกข้างล่างสุดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราทำครบทั้ง4ด้าน เราก็จะได้ ตัวดอกแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่ง ใบนะคะ โดยเราจะใช้ ตัดโค้งๆหน่อยนึงนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นดอกกุหลาบสวยๆค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบที่เห็นนี่เลยนะคะ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ